ไม่ได้ตั้งใจ ฆ่าแมลงสาบ ไม่มีเจตนาในการฆ่าแมลงสาบเลยตอนแรกอาจารย์คิดว่าเออมันคงไม่มีเจตนามันคงไปเหยียบหรือคงไปอะไรหรือเอารถไปทับอะไรเงี้ยนะไม่มีเจตนาฆ่า อาจารย์ก็ถามว่าไม่มีเจตนาฆ่าคือยังไงอธิบายฟังหน่อยพอดีว่าเป็นห่วงคนที่บ้านแล้วแมลงสาบมันมีพิษกลัวจะไปต่อยคนอื่นสงสารคนในบ้านก็เลยเอาไม้ไปตีมันแต่ไม่ได้ตั้งใจ ไม่ได้ตั้งใจแต่มึงเดินไปหยิบไม้ แล้วเดินมาตีมันได้แต่ไม่มีความตั้งใจเลยเห็นไหมคนเราไปเข้าใจว่าแบบนี้เรียกว่าไม่มีเจตนานี่แหละเรียกว่ามีเจตนาฆ่าเพราะอะไรต้องการรักษาความสงบสุขให้ทุกคนในบ้านปลอดภัยถูกต้องป่ะ ยังไงก็ฆ่าไหม ฆ่า ตะขาบรักชีวิตมันไหม รักเรารักชีวิตไหมรักถ้าเราทำเลวทำชั่วกับใครมันจะมาตีเราให้ตายเรายอมไหมก็ไม่ยอมแล้วมันรักชีวิตมันไหมรักแล้วมีคนอื่นไปตีมันอ่ะมันหวงแหนในชีวิตมันเราหวงแหนในชีวิตเรามันก็หวงแหนในชีวิตมัน มันเบียดเบียนเดือดร้อนเราเราก็เลยจะเบียดเบียนเดือดร้อนมันคำถามใครเป็นสัตว์เดรัจฉานใครเป็นคน ใครฉลาดใครไม่รู้เรื่องสัตว์เดรัจฉานไม่รู้เรื่องไม่งั้นมันจะเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเหรอดังนั้นเราเป็นผู้มีปัญญามากกว่าฉลาดเฉลียวมากกว่าเป็นผู้รู้จักฮิริโอตัปปะคือละอายความชั่วและเกรงกลัวต่อความบาปควรแก่การละเว้นต่อการทำปาณาติบาตหรือการฆ่าสัตว์เพราะสัตว์เดรัจฉานมันทำทุกอย่างไปตามสัญชาตญาณมันไม่เข้าใจหรอกว่าใครเบียดเบียนไม่เบียดเบียนใครเดือดร้อนไม่เดือดร้อนมันไม่รู้เรื่อง หน้าที่เราในฐานะของคนเป็นคน เราอย่าเบียดเบียนเขาเราอย่าลืมนะว่ากระทำกรรมใดไว้ย่อมได้รับผลของการกระทำนั้นนะ หลีกเลี่ยงจากการกระทำหรือผลของกรรมนั้นไม่ได้ต้องรับผลของการกระทำด้วยตัวเองใครก็รับแทนไม่ได้ด้วยนะต้องรับเองเท่านั้น พ่อบ้านอารมณ์ร้อน พูดคุยด้วยชอบดุ ทำใจดี ทำใจยังไงดีคะ เราก็ทนเราก็ทำงานอะไรทำหน้าที่งานบ้านว่าดีแล้วค่ะ เขาดุเรื่องอะไรแหละคำถาม เราทำดีแล้วเขาดุเรื่องอะไรหรือว่าเขาเป็นดุเป็นสันดานโดยปกติ ถ้าเขาดุโดยสันดานเป็นปกติคำถามคือจะสนใจมันทำไมก็ในเมื่อมันเป็นสันดานปกติผัวใคร ผัวมึง ใครเลือกมา มึง อ้าวมึงเลือกเองแล้วมันถึงรับไม่ได้อ่ะ มึงไม่รู้มาก่อนแล้วมันจะเป็นคนสันดานแบบนี้ก็รู้แต่มึงเอาไหมก็เอา มีลูกกี่คนแล้วล่ะเป็นพวน แล้วมึงจะมาบ่นอะไรตอนนี้ ยังจะมาถามว่าทำใจยังไงดีโอ้โหมึงผ่านมากี่ปีแล้วเนี่ยมดลูกเคลื่อนมาแล้วมั้งกูว่า เพิ่งจะมาบ่นกันเอาวันนี้เนี่ยนะ ปัญหาคืออะไรปัญหาคือเราหรือปัญหาคือเขา ปัญหาคือเราที่เราไม่ยอมรับนิสัยหรือพฤติกรรมของเขาเราก็แค่ฟัง เขาเป็นนิสัยยังไงเราก็ปล่อยเขาเป็นไปมันเป็นลักษณะอากัปกิริยาอาการของเขา อาจจะถาม แก้วใบเนี้ยเนี่ยแก้วใบเนี้ย อาจจะไม่ชอบรูปทรงมาเลยอะรำคาญ อาจจะอยากเปลี่ยนเป็นรูปทรงเนี้ย เนี่ยขอเปลี่ยนเป็นรูปทรงนี้ได้ไหม เราคิดว่าทำได้ไหม ไม่ได้ก็มันเป็นของมันแบบนี้ ทำไมเราไม่ยอมรับถึงเวลาเราใช้อันนี้ก็ใช้อันนี้สิอยากได้ทรงแบบนี้ใช่ไหมถึงเวลาใช้อันนี้ก็ใช้อันนี้สิ ยอมรับไปตามความเป็นจริงดิว่ามันเป็นของมันเช่นนั้นเปลี่ยนไปเปลี่ยนแปลงเขาได้ไหม เปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยนจากความอยากของตัวเองเรียกว่าตัณหาเป็นกิเลสเป็นเครื่องเศร้าหมองเป็นสิ่งที่ทำให้เราไปสู่ความทุกข์ร้อนใจเพราะเราอยากให้มันเป็นไปตามความพอใจของเรา นี่คือตัณหา เปลี่ยนไหมเปลี่ยนที่ใครเปลี่ยนที่เราเปลี่ยนจากตัณหาคือความอยากเป็นฉันทะความพอใจ พอใจอะไรพอใจให้แก้วมันเป็นแบบนี้ของมันเหมือนเดิม เราตัดตัวเองแล้วกันยอมสละออกไปยอมสละใจที่เราอยากให้มันเปลี่ยนแปลงตามเรางั้นเราปล่อยให้มันเป็นไปตามความพอใจของมันเองแล้วเรากลับมาดึงฉันทะคือความอยากได้อยากมีอยากเป็นของตัวเองออกไปแล้วเอาฉันทะคือความอยากในการผลักออกจากตัวเองไปซะว่าเขาก็เป็นของเขาอย่างนี้เขาไม่เป็นใช่ไหมงั้นเราเป็นของเราแบบนี้เองก็แล้วกันเราก็เป็นของเราเอง จบไหม จบ เป็นของเราเองแค่นั้นพอแล้วไม่ต้องไปสรรหาให้ใครมาเปลี่ยนแปลงอะไรเพื่อเรามันทุกข์เพราะเขาไม่ยอมเปลี่ยนตามเราอ่ะมันทุกข์ใจไหมล่ะมันทุกข์ใจอ่ะวิธีการคือเราเปลี่ยนตัวเองทำเป็นหูทวนลมไม่ต้องฟังไม่ต้องสนใจอยากจะบ่นอะไรบ่นไป ทุกวันนี้พ่ออาจารย์บ่นอะไรปล่อยให้บ่นอาจารย์นั่งฟังเฉยๆไม่รู้สึกรู้สาอะไรเขาบ่นเปลืองแอร์แต่อาจารย์รู้อยู่แก่ใจกูเป็นคนจ่ายค่าไฟ ไม่ได้พูดกับพ่อนะอันนี้คือพูดให้พวกเราฟัง เขาก็จะบ่นว่าทำไมเปิดแอร์เยอะแยะกำลังวุ่นวายก็เรารับแขกคนมาบ้านเรามาร้อน ก็ต้องเปิด ไปเพิ่งติดพัดลมดูดอากาศอะไรเขาก็จะบ่นไปเรื่องเขาว่าบ่นตามสไตล์มันโลกลุงลังเวลาเขาตัดต้นไม้อาจจะก็จะบ่นเขาแต่บ่นทีเดียวจะก็จบถ้าเขาเถียงมาเนี่ยอาจจะหยุดพูดแล้วเพราะมันตัดไปแล้วพูดไปก็ไม่มีประโยชน์พูดไปเนี่ยเพื่อป้องกันเหตุปัจจัยในครั้งหน้าว่าอย่าตัดต้นไม้แบบนี้อีกตัดจนโกรเหลือแต่ตออย่างเงี้ยแล้วอาจารย์พยายามปลูกต้นไม้เพื่อให้มันร่มมันเป็นร่มเป็นเงาแล้วให้มันสูงเพื่อที่จะเวลาเดินลอดคนมาปฏิบัติธรรมในช่วงที่อาจารย์อยู่บ้านเนี่ยคนมาเยี่ยมอาจารย์ที่บ้านเนี่ยช่วงเดือนกรกฎาสิงหากันยาสามเดือนเนี่ย คนมาที่บ้านเนี่ยมันจะได้มีที่พักที่ร่มมันจะพยายามเอาต้นไม้ใหญ่ๆมาลงเนี่ยช่วงเนี้ยเพื่อที่จะได้มีสถานที่อวิเวกหลีกเล้นเวลาคนมารอเราเขาจะได้เข้าไปนั่งในสวนจะทำเพิงจะทำศาลารับแขกรับคน บนบ้านติดแอร์เนี่ยมันก็ต้องเตรียมไว้ คนไปแขกเหรื่อใครไปมาแล้วเรากำลังจะติดโซลาร์เซลล์เราก็เลยต้องเปิดเปิดแอร์ช่วงเนี้ยเพื่อที่จะเอาค่าไฟไปเปรียบเทียบกับโซลาร์เซลล์ว่าเราจะต้องติดกำลังไฟเท่าไหร่ ก็บ่นไปนะอาจารย์ก็นั่งฟังมาอยากบ่นบ่นไปเพราะอาจารย์ไม่ได้เป็นคนอาจารย์ไม่ได้เป็นคนเมื่อยปากเขาเป็นคนเมื่อยปาก ก็ปล่อย เราจะไปแก้ใครทำไมครั้งหนึ่งเคยทะเลาะกันเรื่องตัดต้นมะนาวต้นเดียว อาจารย์บอกว่าให้ตัดต้นมะนาวออกไปซะมันรกเขาบอกเก็บไว้ตรงนี้แหละ อาจารย์ก็ไม่เถียงเลยแล้วแต่เขาถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยด่ากันซัดกันเละแล้วอาจารย์จะเอาหอยได้แล้วเดี๋ยวอาจารย์นะตีหนึ่งตีสองอาจารย์จะลุกขึ้นมาขุดต้นมะนาวทิ้ง อาจารย์ร้ายนะบอกให้สมัยก่อนเนี่ยพ่ออาจารย์บอกให้ปิดไฟจะเปิดไฟทำไมในยุคนั้นเราไม่มีตังค์จ่ายค่าไฟ เราเถียงเขาไม่ได้ใครมีเงินคนนั้นชนะ ตอนนั้นไม่มีตังค์ไงเขาจ่ายค่าไฟเราไม่มีปัญญาแต่อาจารย์ใช้วิธีการที่เขาบอกว่าเปิดไฟทำไมต้องนะกูไล่เปิดหมดทั้งบ้านเลยทีนี้กูไม่ได้จ่ายค่าไฟกูเปิดชำอย่างเดียวเขาก็เดินไล่ปิดอุปกรณ์พอเวลากลับมาเนี่ยกูก็ชั่วพอสมควรเหมือนกันนะเนี่ยนะ จนมาทุกวันเนี้ยเรามีน้ำหนักของเสียงมากเพราะทุกอย่างค่าใช้จ่ายในบ้านเราเป็นคนจัดการหมดเราก็เลยจะมีน้ำหนักเสียงเยอะเพราะเราทำอะไรปุ๊บเนี่ยหลังๆมาเนี่ยเขาจะไม่กล้าแล้วเพราะเขารู้ว่ามันเป็นเงินเราเขาก็จะไม่กล้าเข้ามายุ่งแต่เมื่อก่อนแม้เป็นเงินเรานะเขาก็บ่นเพราะเขาเหมือนแบบมีอำนาจแต่ทุกวันนี้เกษียณแล้วไงเกษียณแล้วหมดอำนาจราชศักดิ์บวกกับทุกอย่างอาจารย์จ่ายหมดแม้แต่เงินเดือนเขาอาจารย์ก็ให้ อย่างเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นเรามี power ในการพูดมากกว่าแต่อาจารย์ก็ไม่ได้พูดอะไรเยอะแยะหรอกอืมมันก็พูดไปปกตินี่แหละปกติอยู่ที่บ้านอาจารย์จะไม่ค่อยได้พูดกับคนในบ้าน เพราะว่าเราออกบรรยายข้างนอกพูดเยอะแล้วมันเยอะเกินไปจนอาจารย์เบื่อที่จะพูดเวลาเข้าบ้านก็จะไม่มีอะไรพูดแล้วก็ต่างคนต่างอยู่คนละมุมคนละมุมมันจะก็วิเวกหลีกเล้นของตัวเอง เวลาจะอยู่บ้านสิ่งที่อาจารย์ทำคืออาจารย์จะทำงานของตัวเอง หรือเวลาอื่นก็คือภาวนา ถ้าที่เหลือเนี่ยไม่ทำอะไรเลยอาจารย์ไม่ดูหนังไม่ฟังเพลงไม่เล่นโทรศัพท์เวลาอยู่บ้านเนี่ยนะใครทักอะไรมาหาอาจารย์จะแทบไม่เปิดอ่านเลยยกเว้นมันมีงานสำคัญจังหวะเดินเข้าไปพอดีแล้วก็ไปดูโทรศัพท์ถึงจะเปิดดูถ้าอาจารย์อยู่บ้านนะติดต่ออาจารย์ยากมากทุกวันนี้ไม่ต้องอยู่บ้านก็ติดต่ออาจารย์ยากจะติดต่ออาจารย์ง่ายที่สุดเร็วที่สุดคือติดต่อผ่านแอดมิน และให้แอดมินบอกอาจารย์อีกทีนึงว่าเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนี้จะเอาไหมจะรับไหมอะไรไหมเพราะจะติดต่ออาจารย์ยาวเพราะอาจารย์จะไม่ค่อยเปิดดูโทรศัพท์น้อยมากยกเว้นจะซื้อของอ่ะมีเรื่องให้ต้องดูที่จะต้องถวายอะไรครูบาอาจารย์จะซื้อพัดลมจะซื้ออะไรอย่างเงี้ยที่ต้องถวายอันนี้จะดูนานหน่อยเพราะจะต้องเลือกไงว่าอันไหนถูกสุดอันไหนดีสุดเพราะเราต้องการเลือกของอันปราณีตที่สุดอ่ะช่วงเวลานั้นอ่ะจะดูโทรศัพท์บ่อยมากเพราะว่าเราจะต้องดูว่าร้านไหนเปรียบเทียบราคาเปรียบเทียบคุณสมบัติดูรีวงรีวิวอันนี้จะนานแต่ถ้าดูอย่างอื่นไปเลื่อนดู TikTok เล่นอย่างเงี้ยอาจจะจะไม่ค่อยดู แบบนั้นอาจจะไม่มีเวลาดูเพราะฉะนั้นเวลาเขามีข่าวอะไรกันก็จะไม่รู้อย่างอีล่าสุดที่มันมีคนบอกอาจารย์ให้ไปคุยกับอะไรนะ สยามอะไรสักอย่างเนี่ยที่มันบอกให้อาจารย์ไปคุยกับใครสักคนหนึ่งอะ ให้ พี เค ขึ้นด้วยกันแล้วบอกกูไม่รู้จักอะ ชื่ออะไรสักคนหนึ่งมันมันมีคนหนึ่งมาบอกอาจารย์ให้พิมพ์ชื่ออะไรของมันบอกให้มันไป พี เค พี เค กับอีกคนชื่อสยามหรือสักอย่างไม่รู้ เอออะไรก็ไม่รู้อ่ะมันขึ้นต้นคำชื่ออะไรของมันบอกว่าไอ้คนเนี้มันอยู่ที่สยามมันทำตัวเหมือนหล่อแต่ไม่หล่ออะไรของมันก็ไม่รู้มันบอกให้อาจารย์ไปไปไปขึ้นไปขึ้น พี เค กับมันหน่อยอะไร เออป๊อปสยามอะไรของมันก็ไม่รู้ทุกวันนี้กูยังไม่รู้จักก็ยังไม่ได้ไปหาเพราะกูไม่สารแหน่เรื่องชาวบ้าน ก็เลยไม่คิดจะไป search หาว่ามันคือใครอย่างเงี้ย แล้วก็ไม่คิดจะคุยกับมันด้วยมันคือใครกูยังไม่รู้เลยบอกว่าให้ไปคุยกับมันหน่อยไปพูดกับมันหน่อย ใครก็ไม่รู้ เนี่ยมันจะมีคนบางคนเริ่มสารแหน่เปิดดูแล้วว่าใคร ยังไม่ทันขาดคำเลยอยากรู้อยากอยากรู้อยากเห็นเรื่องชาวบ้านเลยเห็นไหม เนี่ยสันดาน มันอยากรู้ไปหมดนะ เรื่องตัวเองไม่ค่อยรู้เรื่องเรื่องชาวบ้านนี่เก่งมากเลยนะ บางทีกูยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่ากูไปทำมันนั้นมาแล้วแต่มันรู้ก่อนแล้วยังกูยังไม่ได้ทำด้วยซ้ำดิฉันมีปัญหา กับลูกค่ะเอาแล้วมึงเป็นปัญหากับมันทำไมล่ะ เพราะลูกไม่เข้าใจความรักความห่วงใยของดิฉันเนี่ยมึงจะยัดเยียดความห่วงใยให้ลูกมึงแล้วเห็นไหม คนเป็นแม่ต้องการให้ลูกมีชีวิตที่ดีที่สุดพยายามทำเพื่อลูกทุกอย่างลูกจะกินนอนไปไหนทำอะไรดิฉันเป็นห่วงมากจนวิตกกังวลและลูกก็ต่อต้านไม่ชอบอึดอัดดิฉันจะสอนลูกยังไงดีคะอาจารย์และจะวางจิตเรื่องนี้ยังไงขอบพระคุณค่ะที่มีเมตตามึงก็มีเมตตาต่อลูกมึงด้วยนะ คำถามคือทำไมเราต้องยัดเยียดความห่วงใยของตัวเองให้ลูกความห่วงใยเป็นความห่วงใยของใคร ลูกห่วงใยหรือเราห่วงใย เราห่วงใยลูกถูกต้องไหมความห่วงใยนั้นเป็นของเราไม่ใช่ของเขา ใครต้องเป็นคนรับผิดชอบความห่วงใยนี้ เราต้องเป็นคนรับผิดชอบความห่วงใยเองด้วยตัวเราเองเขาอึดอัดเพราะเราไม่มีลิมิตในการเป็นห่วงเป็นใยบุคคลนั้น คำถามคือบางทีมันเกิดเหตุปัจจัยอะไรอ่ะ เรารักมากรักลูกมากเกินไปใส่ใจลูกมากเกินไป ไม่ได้ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่เราอย่าเอาความเป็นห่วงนั้นไปโยนภาระให้ลูก เราก่อร่างสร้างตัวของความห่วงใยด้วยตัวเราเองเราก่อความทุกข์นี้ด้วยตัวเองแต่เราดันกลับพาผลักภาระของความทุกข์นี้ไปให้ลูกแบกรับ ลูกต้องแบกรับอะไรต้องทำตามความต้องการตามความพอใจตามความวิตกกังวลตามความห่วงใยห่วงหาอาทรของแม่ ถ้าลูกไม่ยอมทำตามแม่แม่ทุกข์ไหม ทุกข์เลยกังวลทำไมลูกไม่กินอย่างนี้ล่ะลูกไม่กินอึดอัดอุ้ยลูกไม่กินไม่ได้นะแม่เป็นห่วงลูกต้องกินเพื่อสิ่งที่ดีที่สุดของลูกนะ เราเป็นคนสร้างความเป็นห่วงนี้ขึ้นด้วยตัวเองแล้วเราก็ทุกข์ใจด้วยตัวเองแต่เราดันเอาความทุกข์นี้ไปยัดเยียดให้ลูกเพื่อให้ลูกเนี่ยเกิดความ พอทำความพอใจตามความต้องการของตัวเองแล้วตอบสนองโอเคลูกทำตามฉันแล้วฉันสบายใจเห็นไหมเราจะสบายใจก็ต่อเมื่อลูกทำตามความต้องการของเราแต่เมื่อลูกไม่ทำตามความต้องการของเราเป็นไงทุกข์ร้อนใจด้วยความอะไรเป็นห่วง มันเป็นห่วงในการเท่านั้นแหละแต่เราอย่าลืมคุณธรรมของคนเป็นแม่ข้อสุดท้าย วางอุเบกขา อย่าลืม ลูกเขาต้องมีชีวิตของเขาเขาต้องทำทุกอย่างตามความพอใจของเขา มุมเราความปลอดภัยของลูกในมุมเราเป็นอย่างหนึ่ง มุมความปลอดภัยของตัวเขาในฐานะลูกเขาก็มีมุมความปลอดภัยของเขามุมหนึ่ง ดังนั้นเราต้องเก็บมุมของเราไว้เขาก็รักษามุมของเขาไว้ ไม่ต้องเอาไปยัดเยียดถ้าเราเตือนเขาแล้วเดี๋ยวเขาจะเก็บมุมของเราไปพิจารณาตาม เมื่อเขาพิจารณาตามเดี๋ยวเขาจะปฏิบัติอยู่บนความไม่ประมาทด้วยตัวเขาเองถ้าเขาทำไม่ได้เขาต้องรับผลของการกระทำของตัวเขา แล้วนั่นจะเป็นบทเรียนที่ทำให้เขาเข้าใจว่าสิ่งที่เรากำลังบอกสอนอยู่นี้มันเป็นประโยชน์ต่อเขาอย่างไงได้บ้างด้วยการตั้งอยู่บนความไม่ประมาท ดังนั้นหน้าที่เราคืออะไร บอกสอน อย่ายัดเยียด บอกสอนเขาให้เขาเข้าใจถ้าเขาไม่เข้าใจให้เขาเดินไปตามเหตุปัจจัยของตัวเขาเองเมื่อวันหนึ่งเขาเผชิญกับเหตุปัจจัยนั้นเขาจะเข้าใจความเป็นห่วงเป็นใยของเรา ให้เขาเข้าใจด้วยตัวเขาเองอย่ายัดเยียดให้เขาเข้าใจ แล้วเราถึงจะมีความสุข เราต้องมีความสุขตั้งแต่ปัจจุบันขณะเราบอกว่าเราเป็นห่วงเขาความเป็นห่วงนี้ต้องประกอบด้วยกุศล อย่าประกอบด้วยความเศร้าหมองหรือวิตกกังวล ความเป็นห่วงต้องอยู่บนพื้นฐานของความปีติความสุขเมื่อเรามีความเป็นห่วงลูกแล้วเราก็วางอุเบกขาว่าเราสอนเขาเอ้ยลูกวันนี้นะพยากรณ์อากาศว่าฝนจะตกลูกอย่าลืมเอาร่มไปนะลูกบอกว่าไม่เอาไปหรอกวุ่นวายเกะกะเดี๋ยวเอาชุดกันฝนก็ได้ลูกชุดกันฝนมันไม่อยู่หรอกลูกเอาไปบอกเขาสอนเขาด้วยความเมตตาสงสารแต่ถ้าเขาไม่ทำตามโอเคไม่เป็นไรลูกไว้พรุ่งนี้ก็ได้วันนี้ลูกก็ลองไปดูแล้วกันถ้าฝนตกก็อย่าลืมดูแลสุขภาพนะถ้าตรงไหนมีร่มก็หาซื้อเอาไม่ต้องเสียดายตังค์นะรักษาสุขภาพไว้ก่อนแล้วปล่อยเขาไปเผชิญกับเขาเอง แล้วเดี๋ยวเมื่อเขาไปเจอฝนตกจริงเขาจะนึกถึงเราเฮ้ยลุงนี้เชื่อแม่ดีกว่าวะอย่าไปยัดเยียดเด็กยัดเยียดให้ไม่ได้ลูกยัดเยียดให้ไม่ได้มันจะต้าน เราลองสังเกตพฤติกรรมเราเราไม่อยากทำแต่มีคนยัดให้ทำเราจะยินดีในการทำไหมไม่มันจะต้าน มันจะต้านเสมออะไรที่เราไม่ชอบมันต้านหมดอะไรที่เราไม่เห็นด้วยเราก็จะเถียงถูกต้องป่ะมันก็จะเกิดความอึดอัดอิดหนาละอาใจกันทั้งคู่วิธีการสอนเขาแนะนำเขาแล้วให้เขาไปเรียนรู้และเผชิญโลกด้วยตัวเอง เขาโตแล้วเขาไม่ใช่เด็ก เขาต้องหัดเรียนรู้เราอย่าคิดว่าเขาไม่โตในสายตาเราเขากำลังพยายามโต แต่เราต้องหัดทำให้เขาโตให้ได้อย่าเลี้ยงลูกโดยอยู่ในอ้อมกอดแห่งความห่วงหาอาทรตลอดเวลา ต้องเลี้ยงลูกในการปล่อยให้เขาไปเผชิญโลกกับความจริงไม่งั้นลูกเราจะกลายเป็นคนที่อ่อนแอ ไม่ได้มีคนเป็นห่วงเราเพียงคนเดียวไม่ไม่ใช่ไม่มีคนเป็นห่วงลูกเราเพียงคนเดียวนอกจากเราไม่ใช่ คนในโลกเขามีคนเป็นห่วงลูกเราก็มี ลูกเราเป็นคนดีถ้าเรามั่นใจว่าลูกเราคนดี คนมากมายเพื่อนเขาก็มีที่เป็นห่วงเขา หัวหน้าเขาก็เป็นห่วงเขา แฟนเขาก็เป็นห่วงเขาเพื่อนร่วมงานญาติสารโลหิตกัลยาณมิตรก็เป็นห่วงเขาต่างคนที่เป็นห่วงเขาจากคุณงามความดีของลูกเราจะเฝ้ารักษาลูกเราให้ปลอดภัย เหมือนอาจารย์อ่ะอาจารย์จะเจออะไรก็แล้วแต่พ่อแม่อาจารย์จะเตือนเสมอหลายอย่างเตือนอาจารย์ตลอดเวลาอาจารย์ก็รับฟังไว้แล้วอาจารย์ก็ไปทำตามเหตุตามปัจจัย แต่พ่อแม่อาจารย์ต้องตั้งอยู่เสมอว่าสุดท้ายแล้วคนที่มีเหตุมีปัจจัยในโลกสังคมอาจารย์มีลูกศิษย์ที่ห่วงหาอะไรอาจารย์ อาจารย์มีแฟนคลับ เอฟ ซี มากมายที่อยู่ที่ไหนเขาเห็นอาจารย์เขาจำอาจารย์ได้ถ้าอาจารย์โดนทำร้ายทำลายที่ไหนอาจารย์มั่นใจว่าต้องมี เอฟ ซี ในที่ที่นั้นวิ่งเข้ามาช่วยอาจารย์แน่นอน ดังนั้นเราอย่าคิดว่าเขาออกไปโลกภายนอกเขาไปเจอแต่เสือแต่จระเข้ไม่ใช่เขาอาจจะไปเจอหมาโกลเด้นก็ได้ เขาอาจจะไปเจอปอมปอมหรือแมวน่ารักน่ารักสักตัวแบบอีมีชัยก็ได้ อาจจะไปเจอหมาแบบอีหมีก็ได้ใครจะไปรู้ที่ดีกับทุกคนอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นหน้าที่เราคือเราเป็นห่วงเขาแต่เราอย่ายัดเยียดความเป็นห่วงนั้นจนทำให้ตัวเองเดือดร้อนและทำให้ลูกเดือดร้อน วางใจเป็นกลางวางเฉยอยู่กับปัจจุบันขณะยอมรับทุกอย่างไปตามความเป็นจริงว่าอะไรจะเกิดก็ต้องเกิดอย่ายัดเยียดแนะนำบอกกล่าวสั่งสอนตักเตือนห้ามลูกเสียจากความบาปทั้งหลายทำหน้าที่ของตนให้สมบูรณ์บริบูรณ์ส่วนที่เหลือปล่อยเป็นหน้าที่ของเขาปล่อยเป็นการเผชิญโลกของเขาปล่อยเป็นการเรียนรู้ของเขาปล่อยเป็นผลจากการกระทำของเขาแล้วเขาจะค่อยๆเข้าใจเองเขาเกิดความยากลำบากมาเดินมาขอคำปรึกษาแนะนำเขาสั่งสอนเขาด้วยความเมตตากรุณามุทิตาและอุเบกขา แล้วให้เขาไปเผชิญใหม่เขากลับมามีความทุกข์อีกแนะนำบอกกล่าวปลอบประโลม ปลอบประโลมเขาเหมือนเดิม ทำแบบนี้ซ้ำๆเขาจะโตขึ้นทุกวันเพราะเรารู้จักแนะนำบอกกล่าวสั่งสอน วางใจเป็นกลางให้ได้อย่ามากเกินไปอย่าน้อยเกินไปเอาพอดิบพอดีเรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทาคือหลักของการเดินสายกลาง แล้วชีวิตเราจะมีความสุขที่สุด คำถามสุดท้าย ถ้าเจอเพื่อนร่วมงานหรือหัวหน้าที่มีอัตตาตัวกูของกูพวกกูไม่รับฟังผู้อื่นจนเกิดความเสียหายต่องานองค์กรควรทำอย่างไรและผลกรรมของคนเหล่านั้นจะเป็นเช่นไรไม่ต้องสารแหน่เรื่องผลกรรมเขาจ้ะ ดูแลผลกรรมตัวเองก่อนตอนนี้ตัวมึงเองยังเอาไม่รอดจะไปดูกรรมคนอื่นแล้ว นี่พวกหาแนวร่วมเห็นไหม ปล่อยเขาไปลักษณะเดียวกันกับที่อาจารย์สอนเรื่องแม่เมื่อกี้นี้เราเตือนได้เท่าที่เราเตือนเราทำได้ที่เราฟังไม่ต้องไปพยายามเปลี่ยนใครให้เขารับผลจากการกระทำเขาไม่ตั้งใจทำงาน เขาต้องได้รับผลจากผลงานที่เขาทำ ผลงานเขาไม่ดีมันจะออกมาดีไม่ได้มันต้องออกมาไม่ดีถ้าผลงานเขาดีผลมันย่อมออกมาทางที่ดีเสมอ ดังนั้นไม่ต้องไปบังคับเปลี่ยนแปลงเตือนไปตามเหตุตามปัจจัย จะพวกใครก็แล้วแต่จะไม่ใช่พวกเราก็แล้วแต่จะพวกไหนก็แล้วแต่สุดท้าย แต่ละคนต้องรับผิดชอบหน้าที่ของตนเอง ใครรับผิดชอบได้ดีคนนั้นได้รับผลจากการรับผิดชอบนั้นด้วยการกระทำของตนเอง ใครรับผิดชอบงานของตัวเองไม่ดีเขาก็ต้องเป็นคนรับผิดชอบจากกิจการงานที่เขาทำไม่ดีนั้นด้วยตัวเขาเอง เราจำไว้แรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มีจะพวกมากขนาดไหนก็ไม่ชนะแรงของกรรมคือการกระทำทางกายวาจาและใจ พวกมากทุจริตมากก็ยิ่งรับวิบากกรรมจากการทุจริตทางกายวาจาใจของตนเองมาก พวกน้อยแต่แรงกุศลดีทำคุณงามความดีตลอดเวลาย่อมได้ผลจากการกระทำของพวกน้อยแต่ได้กำลังมากคือกำลังแห่งคุณงามความดี ความจริงจะทนต่อการเพ่งพิสูจน์เสมอ เพ่งพิสูจน์ชีวิตตัวเองไม่ต้องเพ่งพิสูจน์ชีวิตคนอื่นแล้วเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองให้ดีกว่าเดิม ผลของการเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองตัวเองย่อมได้รับคิดจะเปลี่ยนแปลงคนอื่นตัวเองจะไม่ได้รับอะไรเลยแถมคนอื่นก็ไม่รับเอาความเปลี่ยนแปลงนี้ด้วยดังนั้นตั้งใจในการปรับพฤติปฏิบัติเปลี่ยนแปลงการกระทำทางกายวาจาใจของตัวเองให้สุจริตให้ได้ในปัจจุบันเริ่มต้นในการศึกษาหลักคำสอนพระเจ้าแล้วนำคำสอนเหล่านั้นไปประพฤติปฏิบัติตามธรรมจนสมควรแก่ธรรมเพื่อให้เราพวกเรามีชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิมให้ได้ อาจารย์ฝากพวกเราทั้งหมดทั้งมวลไว้ประมาณนี้เนาะก็ขออนุโมทนาสาธุกับพวกเราทุกคนที่มีโอกาสในการได้ยินได้ฟังธรรมในวันนี้ขอให้มีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาตามเหตุตามปัจจัยการกระทำของตนตั้งใจในการทำความเพียรละทิ้งอกุศลเจริญกุศลมีสติสัมปชัญญะรู้ตัวทั่วพร้อมใครมีความสุขดีอยู่แล้วขอให้รักษาอัตภาพแห่งความสุขนี้ไว้ให้ได้ยาวนานใครมีความทุกข์ร้อนสิ่งใดอยู่ในใจขอให้ปราศจากเหตุเพศภัยเหล่านั้นด้วยกายวาจาใจอันสุจริตของตนเองถึงที่สุดแล้วขอให้ทุกท่านทุกคนปฏิบัติตามธรรมสมควรแก่ธรรมจนได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จเป็นพระโสดาบันในปัจจุบันชาตินี้ให้ได้โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญสาธุ อนุโมทนาทุกคนด้วยจ้า
ขอให้ทุกท่านนั่งอยู่กับที่ก่อนนะจ๊ะแล้วก็ขอเชิญผู้บริหารเจ้าที่
ครับเดี๋ยวขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการพร้อมทีมชมรมจริยธรรมนะครับ ซึ่งเป็นทีมงานหลักในการขับเคลื่อน กิจกรรมจริยธรรมในโรงเรียนธรรมนะครับมอบของที่ระลึกกับท่านอาจารย์แล้วก็ถ่ายรูปเป็นชุดแรกนะครับ